วันนี้พาเดินเข้าแปลงสวนอีกสวนอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับของบ้าน ฝั่งนี้เป็น บุษรา บอสโซเลียลูกผสมแล้วก็มีสมุนไพร บ้างนะครับอันนี้เป็นเป็นพวก สมุนไพรแก้ อะไรนะ สมุนไพรหน้าใสหน้าขาวหน้าสวยอะไรเงี้ยนะก็จะมี ฝั่งนี้ก็จะมีไร่อ้อย นะ ฝั่งนี้ไร่อ้อยลุงเก็บอ้อยเอาไว้ว่าเอาไว้จะทำเป็น จะทำเป็นเครื่องสำอางนะครับ ที่ได้สูตรมาจากหนังสือ คู่มือการทำสมุนไพร จาก Elbert Papyrus นะครับ The Elbert Papyrus ก็มันจะมีสูตรสูตรหนึ่งที่ใช้อ้อยทำ ทำความหวานแล้วก็ทำสมุนไพร ไอ้ไม่ใช่ที่ทำเครื่องสำอางนะฮะตัวหนึ่งแต่ลุงยังไม่ได้ไปเช็ครายละเอียดว่าต้องใช้อะไรบ้างแต่ว่าลุงอ่านมันผ่านมาแล้วว่าเออมันทำมันมีส่วนผสมจากอ้อยนะ ตัวนี้อ้อยเป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบ ก็ลำโตมากแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็ต้องไปเช็คเครื่องก่อนว่า วันก่อนเช็คเครื่องแล้วก็ยังไม่ไม่ไม่ใช้งานไม่ได้ดี นะวันนี้ลุง จะมาสำรวจก่อนเดี๋ยวพื้นที่ตัดหญ้านะวันนี้จะตัดหญ้า นะครับ เนี่ย วันนี้จะตัดหญ้ารกมากแป๊บเดียวเองนะไปตัดไปประมาณสิบกว่าวันเนี่ย วัชพืชขึ้นตึมเลย มากันตรึมสรึมบรึมบรึมเลย เดี๋ยวไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาโซโล่กันดีกว่า นะ ก็มันจะมีหญ้าคอมมิวนิสต์นะ แล้วก็จะมีอย่างเงี้ย คือสมุนไพรแบบมดยอบกำยานอะไรพวกเนี้ยแถวนี้จะไม่ค่อยโต ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่า จริงๆก็ตัดไปเยอะนะครับเพราะว่า บอสโซเลียพวกเนี้ย ลุงตัดไปเยอะแล้ว เอ่อก็ตอนไป ขยายพันธุ์เกือบสามสิบ สามสิบกิ่งสามสิบต้นนะครับก็คือให้ต้นเตี้ยลง ก็จะเริ่มแตกต้นใหม่ แต่ว่าน้ำไม่ค่อยน้ำไม่ค่อยถึงฝั่งนี้เพราะว่าช่วงมันมีอยู่ช่วงนึงท่อขาดนะครับท่อแตก แล้วลุงไม่เห็น ฝั่งนี้ก็จะมีพวกพาโลซานโตพวกกิลิเดนซิสพวกอ่า สต็อกเคียนาตัวนี้สต็อกเคียนานะครับ หอมมากกลิ่นแรงตัวนี้นะสต็อกเคียนากับกิลิเดนซิสเนี่ยคล้ายๆกัน นะครับตัวนี้เป็นพาโลซานโต ตัวนี้เป็นกิลิเดนซิส ฝั่งนู้นก็จะเป็น ต้นใหญ่ๆนั้นน่ะถ้าคน อ่าถ้ารู้ว่าหมายเนี่ยมันก็จะจะเข้าใจนะครับว่ามันคือต้นอะไรต้นนี้เป็นต้นอ่า ต้นสูงเนี่ยนะครับเป็น เป็นต้น ทัชวูดชนิดหนึ่งที่เกิดในประเทศไทย นะเขาเขาเรียกว่าอะไรเนาะ เขาเรียกว่าต้น มะแฟนบะแฟนบะแฟนเด้อ คนภาคเหนือเขาเรียกบะแฟน เนี่ยครับต้นมะแฟน ก็เป็นต้นเป็นต้นมะแฟนสองต้นฝั่งนู้นก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็ต้นหนึ่งแล้วฝั่งนู้นก็อีกต้นหนึ่งแล้วฝั่งนู้นอีกต้นหนึ่งไกลๆนู้นเลยนะ ก็ประมาณตอนนั้นลุงซื้อบะแฟนมาประมาณห้าต้น บะแฟนก็คือบอสเวเลียอีกชนิดหนึ่ง ไม่ใช่บะแฟนบะแฟนก็คือทัชวูด ก็คือพืชพืชในตระกูลบอสเวเลียนั่นแหละ บอบาซิลา อ่าพืชในตระกูล บุสลาแคสนะครับอีกอีกตัวหนึ่งบุสลาแคสอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน นะครับก็ ปลูกไว้นานมากแล้วโตเร็วตัวนี้โตเร็วมากโตเร็วกว่า บอสเวเลียของเราอีก <laughs> ก็คือสูงกว่าแต่จริงๆแล้วก็ปลูกพร้อมๆกันนะครับไก่เนี่ยตัวคอมิโพล่านะตัวนี้อ่าคอมิโพล่าน่าจะอิมินีไอ ตัวนี้ไมเบรดี้ ตัวนั้นอะไรสักอย่างนึงจะไม่ได้นะก็เนี่ยเดี๋ยวลุงจะมาตอนเดี๋ยวลุงจะไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาแล้วตัดหญ้าตรงนี้นะ แล้วก็เคลียร์วัชพืชออกให้หมด เดี๋ยวหลังตัดหญ้าแล้วเดี๋ยวลุงจะถ่ายคลิปให้ดูน่าจะใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงจะจบหรือเปล่า ลองดูกันนะว่าครึ่งชั่วโมงลุงจะตัดหญ้าตรงนี้เสร็จไหม นะเดี๋ยวลุงจะเอากล้องมา คือคือลุงไม่ถ่ายตอนนี้ดิ ลุงตัดเสร็จก่อนแล้วถ่ายถ่ายให้ดูตอนตอนตัดเสร็จเนาะ นี่ใบใหญ่มากใบใหญ่มาก อันนี้ชินเวีย โอบามาซัม ตัวนู้นก็เป็นป่า เหมือนกันโลกมากนะครับเดี๋ยวไปเอาเครื่องตัดหญ้าก่อนเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วนะ หญ้าหนามากเลยแต่ว่าข้างในยังไม่เสร็จนะครับข้างในยังไม่เสร็จก็เอาตรงนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็เห็นต้นไม้ชัดเจนแล้วนะ เนี่ย ตัวนี้เป็นลูกผสม มืดแล้วนะตอนนี้ แปลกแปลกใจมากเพราะว่าที่สวนก็คือ ปกติเนี่ยถ้าหกโมง ก็คือมืดแล้วแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไร ก็หกโมงยังไม่มืดเลยเนาะ ก็ หอทำมาหอบ แต่ก็ไม่เหนื่อย สนุกดี พอตัดหญ้าออกแล้วมันก็กลายเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นป่าอ้อยเดี๋ยวจะต้องสางใบออกอีกรอบนึงเพื่อที่จะ เคลียร์ลำต้นมันให้ดีแล้วก็ ฝนแล้ง ฝนแล้งปุ๊บน่าจะเริ่มหวานแล้วก็เริ่มทำเป็นน้ำเชื่อมได้นะครับ ก็จะมีกิ่ง กิ่งบอสเวเลียเหลืออยู่บ้าง นะครับ ที่ลุงยังไม่ได้ตัดไปก็ แก่มากแล้วรากก็เริ่มนะ รากเริ่มไม่ค่อยนะแต่ว่าก็รากยังสดอยู่เนาะ ก็ หักเอาเลยไม่ต้องตัดแล้ว เพราะอย่างนี้เขาจะทิ้งต้นอยู่แล้วนะก็วางไว้ก่อนเพื่อนเขา อืมก็นี่อีกกิ่งหนึ่ง โอเคเราหักเลย กำลังแตกยอดใหม่เลยครับ นี่ไง ได้แล้วรากยังรากยังโอเคอยู่ ทำเอา เด็ดเดี่ยง นะ ก็ พอมันโล่งมันเตียนแล้วอย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวทอถ้าเกิดว่าวัชพืชมันขึ้นมาอีกรอบนึงเข้ามาตัดอีกรอบนึง ก็เริ่มจะสวยแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ เริ่มจะเข้าปลายฝนเนาะ ก็เริ่มจะดีขึ้นนะ นี่ก็ เนี่ยมันก็จะมีซ่อนๆตัวอยู่ข้างในตัวนู้นเป็น Boswellia dioscoridis อืมนี่ไงอีกกิ่งหนึ่ง โอ้โห สองกิ่งด้วย กิ่งนี้ด้วย หักเอาไปเลยนะ หักเอาไปเลยเอาไปชำต่อเพราะว่า อ่าชุดนี้เป็นชุดโคนใบใหญ่ บอสเวลีชุดนี้เป็นโคนใบใหญ่นะครับดูครับ ก็ เนี่ยโคนใบใหญ่พอเด็ด ใบมันจะสีฟ้าพอ พอหักมาปุ๊บใช่ไหม กลิ่นก็จะฟุ้งกระจายเลย นี่รอบนี้ได้อีกสี่เก็บตกนะครับ แต่ข้างล่างนู้นไม่มีแล้ว ตัวนู้นก็จะเป็นคือลุงตัดไปแล้วช่วงหนึ่งช่วงช่วงก่อนหน้านั้นลุงตัดไปแล้วประมาณเกือบสามสิบนะฮะ ก็เหลือแต่ต้นที่ เลี้ยงโคนคันนี้เลี้ยงโคนละ เพราะว่าต้นสูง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 มาลุงตัดหมดแล้วนะเลี้ยงให้โคนประมาณนี้นะให้โคนเริ่มใหญ่ อืม อยู่ข้างหลังก็จะเป็น บุษรา นี่ก็เป็น เนี่ยอย่างที่เห็นตอน ตอนที่ลุงมาตัดกิ่งก็ยังสวยอยู่นะแต่ว่าอันนี้ก็เริ่มจะแตกยอดออกมาอีกแล้วนะยอดใหม่ ได้ฝนนะครับเพราะช่วงนี้สี่ห้าวันที่ผ่านมานี้ฝนตกบ่อยมากแล้วก็ เริ่มจะเห็นภาพแบบนี้ ก็คือยอดใหม่ออกเลย ตัวนี้เป็น Boswellia dioscoridis หรือเป็นกำยานนะครับเป็นกำยาน ใบสีฟ้าเป็น จากเกาะโซโกตาเหมือนเหมือนกับเป็นกำยานโบราณนะฮะ อ่าฮะ มันเป็นกำยานโบราณ ตรงนี้ที่ดิน รุ่นแรกเลยนะที่ปลูกตอนนี้เมื่อก่อนเป็นไร่อ้อยครับแต่ว่าตอนนี้ก็ จากไร่อ้อยก็แปลงมาเป็นต้นป่ากำยานแล้วอ้อยก็เหลืออยู่ไม่เยอะนะฮะอย่างที่เห็นนะก็บนนู้นก็เป็นบ้านนะนี่ก็เป็น ต่ำลงมาอีกนิดนึง ข้างล่างก็เป็นบ่อน้ำ อ่าเดี๋ยว ลุงเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เพื่อเดินมาดูง่ายๆแล้วก็จะได้มาเอาเอาบัว เอาบัวลงนะครับลงบัว ก็อาจจะตัดต้นสะเดานี้ออก เพราะว่ารกมากแล้วก็เอาต้นพวกนี้ออกเพราะว่า แดดมันส่องไม่ถึงตรงนี้นะ มันเหมือนมีอะไรมาตำทอเท้า โอเค ก็เรียบร้อยเป็นอันว่า เสร็จประมาณชั่วโมงกว่าๆลุงตัดหญ้าเรียบร้อยนะ แต่ก็ไม่เสร็จหรอกเพราะว่าครั้งนั้นมันเหลืออีกหย่อมนึงประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงแต่ว่า อ่าข้างในนี้ด้วยนะเป็น เป็น My Brady ยังไม่เสร็จเพราะว่า ตรงนี้ต้องค่อยๆเลีย ค่อยๆเลียค่อยๆตัด นะฮะเพราะว่า มันเป็นร่มมาก นะแล้วก็ เดี๋ยวอนาคตอาจจะได้สางกิ่งพวกนี้ลงมาแล้วก็ อาจจะสกัดน้ำมันหอมระเหยที่เหลือก็คือตรงนี้นะ เหลือก็คือตรงนี้ ตรงนี้แหละหย่อมเนี้ยเป็นหย่อมนี้ไม่ไม่เยอะนะครับเล็กนิดเดียวแต่ว่า อ่ามัน ถ้าอารมณ์เราร้อนๆอ่ะมันเข้าไปปุ๊บมันก็ กลัวว่ามันจะตัดไปทุกๆอย่างเลยนะ ก็เลยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว เริ่มใหม่ๆเริ่มที่ยังไม่เหนื่อยอ่ะก็จะตัดแล้วก็จะได้ละเอียด แล้วก็จะมีความระวังมากขึ้นนะครับ นี่นะ ตัวนี้เป็น My Brady นะครับ My Brady ต้นใหญ่มากนะ Black Bark My Brady Black Bark ตัวนี้เป็น Dioscorides ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็น Dioscorides นะตัวนี้นะตัวต้นใหญ่มากนะ แล้วก็ต้นนี้ต้นสักเดี๋ยวก็จะเอาออกนะครับ อย่างที่เห็นเลยอย่างที่เห็นเลย นะ เนี่ยมันก็จะมีพวก ลูกผสมเนี่ย เกิดอยู่บ้างปะปลายปะปลายอยู่ในแปลงนะครับ ก็นี่ก็ลูกผสมนะ อ่าตัวนี้ Dioscorides nana ใบจะแข็ง นะ น่าจะใช่นะ ไม่น่าใช่ปาโป Dioscorides nana ถูกต้อง นี่ก็ Dioscorides nana ลุงตอนออกไปแล้วชุดหนึ่งแต่ว่าก็ ก็คงกลับต้องกลับมาตอนใหม่เพราะว่าเราจะเลี้ยงโคน อาจจะออกหนึ่งสองสามสามกิ่งสามกิ่งนี้ออกให้มันใหญ่ออกไปแล้วก็ให้โคนมันใหญ่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นลูกผสม Dioscorides กับซาก้านะครับบอสเวเลียทั้งสองทั้งตัวนะก็ลูกผสมด้วยเช่นกัน ยอดก็จะออกแดงๆมาอย่างนี้นะสวยงาม อ่าตัวนี้เป็นบอสเวเลีย นานา X บอสเวเลียซาก้านะนายใช่นะ ไม่ซาก้าก็ Dioscorides ว่าใบแข็ง ฮะน่าจะเป็นไดโอมากกว่า อ่าไดโอครับที่กินนี้ไดโอเลยเป็นบอสเวเลีย Dioscorides นี่ก็เป็น อ่า ลูกผสมบอสเวเลีย asplenifolia nana นะครับตัวนี้เป็น Dioscorides ซึ่งเห็นชัดเจนมากก็คือใบใบจะออกสีฟ้าและโคมดำ ตัวนี้เป็นนานาตัวนี้เป็นตำยานนะครับตำยาน ตำยานไม่ใช่กำยานนะครับตำยานกินกับ กินกับน้ำพริกอะไรพวกนี้ชาวบ้านเขากินกันเนาะ ก็เนี่ยเห็นนะสวยไหม นะแล้วก็พากันเข้ามาดู ว่าลุงเพิ่งตัดเสร็จ เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้ เช้าจะเคลียร์ข้างในป่าให้เรียบร้อยให้แบบโล่งๆแล้วก็ ก็จะได้ดูดีขึ้นนะฮะอาจจะตอนกิ่งของปลาพาโลซานโตต้นนี้ออก นะข้างในนี้มีมีมีไม้เยอะมากนะฮะแต่ว่า คือต้องเคลียร์ต้นอ้อยออก อาจจะเอาต้นอ้อยออกไปปลูกไว้ที่อื่นอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีต้นกล้วยต้นอะไรด้วย นะก็อย่างเงี้ยแหละ โอเค ชื่นใจชื่นใจละวันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วคือทำเป้าหมายเล็กๆแล้วก็ลงมือทำตั้งเป้าไว้นะว่าเราจะทำตัวนี้เสร็จแล้วก็ทำได้เสร็จแล้วก็มีความสุขกับกับสิ่งที่เราได้ทำกัน นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับลุงพามาชมกันแล้ววันนี้นะ